เราไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเธอถึงเลือกเขา แต่วันไหนที่เขาทำร้ายเธอ เรายังอยู่ตรงนี้นะ
สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไม่คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉาเธอบอกว่าเธอได้คิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า คิดถึงเธอตลอดทิ้งข้อความเพื่อเธอจะตอบแค่บอกเธอสบายดี ก็พอแล้ว
เธอบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจ และที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไง จบสุดท้ายตัวเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ ฉันรู้ว่าเธอยังรัก เธอยังคิดถึงเขาไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาทักเธอมาเพราะเพียงแค่เหงาไปกับเขาคงดีกว่าฉัน อยู่ตรงนี้คงมีแค่ฝัน ให้เธอได้ทำตามที่หวัง ฉันจะคิดว่าเราไม่เคยรักฉันว่าไม่มีทาง